สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิตานนท์เบญจพันธ์ ชื่อเล่นชื่อต้นข้าวค่ะ จบจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ตอนก่อนที่จะสอบก็คือเครียดกดดันมากเลยค่ะ กลัวที่ว่าจะทำไม่ได้ แต่ว่าพอสอบเสร็จแล้วก็ยังกดดันอยู่ดี เพราะว่าไม่รู้ว่าผลที่ออกมาเราจะติดหรือเปล่า แต่พอประกาศผลออกมา
แต่พอประกาศผลออกมา
แล้วเราติดเราแบบว่าดีใจมากเลยค่ะ แบบว่าคุ้มค่ากับความพยายามในครั้งนี้ค่ะ เป็นคอร์สติวความถนัดทันตแพทย์ แล้วก็ train สัมภาษณ์ค่ะ ก็คือตอนช่วงแรกนะคะ พี่ๆเขาก็จะแนะนำว่าควรปฏิบัติตัวยังไง ควรพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ควรเตรียมตัวยังไง แล้วพอเรามาลอง train สัมภาษณ์จริงๆแล้ว อาจารย์ก็จะให้คำแนะนำค่ะว่าบทสัมภาษณ์ของเราเนี่ยที่เราพูดออกไปเราควรปรับปรุงตรงไหนบ้าง ทางแบบว่าบุคลิกภาพหรือว่าบทในการตอบค่ะ ในการเตรียมตัวสอบของหนูก็คือเตรียมมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ อ่านหนังสือเก็บเนื้อหา แล้วก็พยายามเก็บเนื้อหาให้เร็วที่สุด แล้วก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะสำหรับคนที่พลาดโอกาสนะคะ แล้วก็ยังสอบไม่ติด อยากบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นอะไรจริงๆ ถ้าพลาดครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เป็นสิ่งนี้อีก เรายังมีโอกาสครั้งต่อๆไป ให้พยายามต่อไปค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MSTMED